สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ สวัสดีแฟนเพจ YouTube TikTok ด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มารับชมรถขุด สายเขียวนะฮะโกเบโก้ เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ไอ้หนุ่มใหญ่จากแดน อ่า ญี่ปุ่น <laughs> แดนอะไรแดนซามูไรใช่ไหมนะ อยู่กับงานสร้างสวนทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ มาพร้อมกับน้ำหนัก ยี่สิบสาม ตันกับอีก ห้าร้อย กิโลนะครับ ขนาดบุ้งกี หนึ่งจุดหนึ่ง คิว กับขุมพลัง ฮิโน่ เจ โอ ห้า อี ที จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เค ดับเบิลยู ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี ช่วงล่างแบบ แอล ซี ใหญ่ยาวเนี่ยใครเขาชอบ อ่าสาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าสาวๆเนี่ยชอบใหญ่ยาวนะฮะ ชอบใหญ่ยาว ตัวท็อปนะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังไฟเลี้ยวกระพริบวิบกระวับวิบวับนะครับ ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ เบาะลมเบาะสปริงนิ่มดากนะฮะนั่งแล้วสบายตูดนะครับ ล้อเลิฟแปดลูกแค่สองลูกใบแท็กแปดสิบเซน มีกาดหนึ่งตัวนะฮะล้อนำนี่ก็เสริมดามแข็งอย่างดี มีเล็กก้านกั้นเขาเรียกว่ากั้นซ่องอ้านะฮะสมัยก่อนเนี่ยรถสมัยก่อนรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มีนะครับ มาเวลาเก่ามาแล้วค่อนข้างที่จะซองเรานำอ้าอ้าได้ง่ายนะครับ พอเวลาซองเรานำอ้าปุ๊บมันจะทำให้อ่า เรานำมันดิ้นได้นะครับเวลาเดินนะ เรานำดิ้นได้แต่ถ้าเวลาเราเดินเอาเรานำถอยหลังเนี่ยโซ่มันอาจตกได้นะครับถ้าเรานำเอาเรานำตามเฟืองภูเก็ตโซ่มันตกง่ายนะครับเวลาเวลาซองเรานำมันอ้านะครับพอมันอ้าปุ๊บมันจะดิ้นได้มันจะแกว่งนะครับ แต่ถ้าเราเอาเรานำเดินหน้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ แต่ถ้าใหม่ๆแบบนี้เนี่ยจะเอาเรานำเฟืองโปรเกตเดินหน้าก็ได้หมดนะฮะไม่หลุด ใหม่ล่าสุดนะครับ ออกมาได้สองร้อยกว่าชั่วโมงนะฮะแกะกล่องมาเลยนะฮะ ถอดด้ามไม่ถอดด้ามนะฮะ ยังไม่ได้ทำที่ใส่รองเท้าเลยนะครับ ตัวนี้ เอ สิบสอง นะฮะตัวนี้ เอ สิบเอ็ด นะครับยักอยู่ยักอยู่ กระแทกหินอยู่ แย่หีอยู่แย่หีอยู่นะฮะ ตัวนี้นี่เครื่องแคทนะครับ ซี เจ็ดจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้า รอบเครื่องสูงสุดกดโหมด power อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบ นะฮะตัวนี้ก็น้ำหนักเท่ากันนะฮะยี่สิบสามตัน ขนาดบุ้งกี หนึ่งจุดสอง คิว ปั๊มแคท อะไรอะไรทุกอย่างเป็นแคทหมด <laughs> ก็เรียกว่า เรียกว่าบริษัทเดียวเลยไม่มีลูกผสม แต่อย่างโกเบเนี่ยจะมีลูกผสมนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นี่รถใหญ่ เอาไว้ใช้ ไม่ว่างานหนัก งานเบานะฮะหรือว่างานหิน ก็เรียกว่ารถที่ทำออกมาแล้วมัน สมดุลกับงานนะฮะ เจองานที่โหด งานแบบนี้ก็โอเคนะครับ เจองานที่ดิน งานนิ่มงานเลนงานเละ ก็โอเคนะครับ มีฐานที่กว้างนะฮะสำหรับการยืนที่มีความมั่นคงนะฮะไม่กระดก ไม่กระดกกระเดกนะฮะ เรียกว่าค่ายโกเบ้นะฮะขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดนะครับที่นักเลงรถขุดอ่าค่อนข้างที่จะรู้กันดีนะฮะก็ใช้กันเยอะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลองขับให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมว่าไอ้โกเบสองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นี่ จะมีพละกำลังที่ แรงเร็วแล้วก็ การขับที่นิ่มนวลขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวค่อยติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวจะลงไป อ่า เออเขาเรียกว่า ขับซะหน่อย